สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกจาก Scgoodhome เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว ปล่อยขาย ปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนกันเช่นเคยเป็น ศูนย์สี่ อาร์ เอช ซี ศูนย์หนึ่งแปด เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดสี่นอน สี่น้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว แล้วก็สามารถจอดรถยนต์ได้เป็น สิบ คันเลย เพราะว่ามีพื้นที่ หนึ่ง ไร่หรือ สี่ร้อย ตารางวา ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าต้องการซื้อขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบสอง กิโล โลเคชั่นอยู่ที่หนองผึ้งสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว ติดถนนใหญ่ ใกล้ตัวเมือง เดินทางง่าย บรรยากาศดี โลเคชั่นเยี่ยม อยู่นอกโครงการ มีพื้นที่เหลือเยอะมากนะครับ เหมาะทั้งเช่าอยู่อาศัยเอง เหมาะทุกอย่างเนาะ สำหรับเช่าก็สัญญาขั้นต่ำหนึ่งปี ประกันสองล่วงหน้าหนึ่ง จ่ายสามเดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ